เลือกคนดวลมาหนึ่งคนแล้วเติมเหล้าเต็มแก้ว
เนี่ย
เติมเหล้าเต็มเพิ่มอีกช็อตหนึ่ง
ญาติอ่ะเลือกไปเลย
เอ้ยมา
เลือกอัปเดต
ขอย้ำอีกที เรื่องนี้เป็นภาพจริง คนเห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
สวัสดีครับผมซุม เอาเอาไปเลย
เอาเอาอยู่อ่ะ
เอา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  สวัสดีครับพวกเราซุมซอยตันและซุมเจ้าเป็นไทย วันนี้พบกับรายการซอยกันสุมหัว
ใช่
หัวสุมหัวอีกแล้ว
สุมหัวพบกับเกมการ์ดอีกแล้ว
ใช่ครับ
นะครับผมเฮ้ย
ยังวะ
ผู้ใดนะผู้ใด ใครนี่
เอาทอมมี่คือผู้ใหญ่ขึ้นมา
เราไปกินของมาหลายป่ะ
ทอมมี่
ทอมมี่บอแมนบอแมน
บอแมนเหรอ วันนี้เรามีเกมการ์ดครับ แดก วี สอง แล้ว
ซึ่งเราเคยเล่นไปแล้วหนึ่ง อี พี ในช่องนี้
ที่สำคัญกว่าสปิริตแด๊ก วี สอง ครับ
ครับ
มีแขกรับเชิญขอเสียงปรบมือกับพี่มะขาม
เพื่อนเป็นหยังเพิ่นเป็นพระ
อาทิตย์อาทิตย์
เพิ่นเป็นพระเด้อ
อ๋อพี่ทิศพี่ทิศ
ลาสิขาแล้วลาสิขาแล้ว
พี่มะขามศักดิ์สิทธิ์ธรผู้นี้ผู้นี้
พี่ทอน
ยังไปใส่ไฟกับหูจักอะนะเพราะว่าทิศเสียสกินเสียสกินเสือชื่อเจ้าของ
เพื่อนได้ยินข่าวว่าไปบวชจนที่บ่ซึกบ่หยัง
แมนแมนบวชบวช
เพิ่นได้นิมนต์
ซึกอยู่ซึกอยู่นิมนต์เจ้าของซึกนี่แหละ
ลงไหลในรถพระธรรม
แมนแมนแมนซึ่งซึ่งในรถพระธรรม
ครับ วันนี้น่าจะได้ปรงอาบัติกัน เพราะเราจะมา
อันนี้อันนี้คือครั้งแรกไอ้หลังจากที่ลาสิกขามาเอ้ยใช่ไหม
บวชไปกี่เดือน
แมนแมน บวชไปประมาณเจ็ดสิบแปดสิบวันได้
บาแตกมือนี่แหละ
ศึกแล้ว
ศึกแล้ว
ศึกแล้วก็ใส่ก็ยังคือคือแต่บ้าอยู่เป็น
ข้าพเจ้าขอละ ศีลไว้ซึ่งข้อห้าข้อเดียว
ไอ้ข้อขอหานี่บ่ทองเนี่ย
แต่พวกเอ่อพวกกามอกาเม่นี่ละปะ
บ่
ละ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 
ละ
มัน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 ธรรมจริยา
เฮ้ยภาษาปาลีมาแล้ว
เป็นพระเป็นพระต้องต้องอภมจริยา
อ่ะนะครับคนดูก็นี่คือพี่มะขามนะครับพี่ชายมาร่วมเล่นเกมกับเราเคยเล่นไป
ย่างย่างย่าง
โอเค วันนี้มันจะได้ดวลกันว่าใครจะ โดนเยอะที่สุดสำหรับเกม Spirit Deck ผมบอกเลยว่าถ้าใครที่ดู อี พี ก่อนของเราไปค้นหาได้เลย คือได้ดื่มทุกใบ
ใช่
เกม Spirit Deck เนี่ยสุดๆเลยนะฮะ
มันมันเป็นเกมในในวงเลยแหละ
แน่
อืมมาเล่นกับเพื่อนๆครับ
เอาพร้อมแล้ว
เอาละ
เราต้องอ่ะ welcome three
เ
นะโมตัสสะ
อ้าวเรื่อง
ไป
ต้องเป็นไกลๆนะสู
มา
เป็ดมาเนาะไอ้กินเป็ดมาเนาะ
ไปกึบกึบ
เป็นน้ำอมฤต
เขามัดเขามัด นั่น
ชุ่มชมวะ รู้สึกรู้สึก
ซาบซ่านถึงหัวใจ
เอาไปเลย
พร้อมแล้ว
ครับผมก่อนที่ไปชมคลิปนี้นะครับผมฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่จากพวก
ซุมซอยตันไป
วิธีการเล่น หนึ่ง. แจกการ์ดพลังติดตัว แจกการ์ดพลังติดตัวให้กับทุกคน หากมีจำนวนคนน้อยกว่าจำนวนการ์ด ให้เอาการ์ดที่เหลือลงกองทิ้ง สอง. สับการ์ดพร้อมวางแก้วกลาง สับการ์ดทั้งหมดยกเว้นการ์ดพลังติดตัว วางลงกองกลาง พร้อมกับวางแก้วกลางไว้ข้างๆ สาม. จั่วทีละใบ ผู้เล่นเริ่มจั่วทีละใบ โดยเริ่มที่ใครก็ได้ เช่น เริ่มจากคนที่อายุมากสุดในวงสี่ทำตามหน้าการ์ด ผู้จั่วทำภารกิจตามหน้าการ์ดแต่ละใบ เมื่อทำภารกิจของแต่ละใบเสร็จแล้ว ให้นำการ์ดลงกองไพ่ทิ้งแล้ววนไปที่คนถัดไป ห้า เกมจะจบเมื่อการ์ดหมดกอง หรือการ์ดระเบิดออกหมดทุกใบ หรือจบตอนที่ทุกคนเมา
มาไปแจกไพ่แจกไพ่
แจกไพ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้แจกนี่ก่อน
เดี๋ยวแจกพลังติดตัวให้
การ์ดพลังติดตัวครับก็คือไว้ใช้ตอนไหนก็ได้
ใช่
เอาเรื่องเอาเพื่อละใบ
โอเคโอ้การ์ดดีว่ะบอกเลยการ์ดดีเดี๋ยวกูเล่นมึงบอกอ้วน
ดีไม่กลัว กลัวโดนระเบิดสุดท้าย
เอาแจกแจกกองกองเราจัดเป็นสองกองอ่าเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนะฮะ
เดิมมาโจ้เลยฮะ
โอเคเอางี้ดีกว่า
โอเค
เริ่มจากโด
ครับ
เริ่มกันเลยครับ
จากภาษาหน่อยน้องให้น้องก่อน
นะ
ว้าวการโจมตีเดี่ยวครับผมคุณโจครับยกครับ
อ้าวโจมโจมตี
ผมว่าเอาดีกว่าเป็นการล็อกเป้าโจมตีไงผมว่าเล่นแขกรับเชิญดีกว่าวันนี้เล่นแขกรับเชิญดีกว่าวันนี้เล่นแขกรับเชิญดีกว่าวันนี้
อ้าวเอาละไอ้
ถามครับผม
อ้าว
เขาไม่ได้เกมเราต้อง
เล่นพาเลยบอกว่าโอ้มึงออกพาเลยว่ะ
มึงก็บอกเรื่องพากูจะบาปเลยเราถึงแล้ว
อ๋อรู้สึก
เขาออกจากการห่มผ้าเหลืองมาแล้วเขาเกิด
อ่ะแขกรับเชิญ
มึงเล่นอีกจักสามเจียกับพอถึงแล้วดอกซ้ำนี่
บอลเนี่ย
ถ้าครับแล้วเขาแข็ง
เพราะว่าเราไม่ได้กินโดนนี่
โอเคเรียบร้อยเอา
บ่แน่บ่แน่
ไป
เพื่อนกันตลอดไปผู้จั่วเลือก buddy หนึ่งคนในวงหากมีใครคนนั้นคนหนึ่งดื่มอีกคนก็ต้องดื่มด้วย
เกม buddy
buddy
นั่นเอง
มาไอ้มา
เอามาคมสันฮะ
เอามาคมสันครับไม่ต้องหาไม่ต้องครับ buddy
ว่ากูยังไอ้โอมนี่นะ
ยกเลยเปล่ายกเลยไหมเนี่ยยกครับ buddy ครับ
ยกก่อน
โอ้ยยังว่ะ
ยกฉลอง buddy กัน
เขาเห็นตัวเล่นแล้วเล่นบางนี่บางนั่นก็ยิ้ม
บอบอ
อืม เอา
อ่ะมา
โอ้
เอาเอาได้ไปไหน
ไปเลยไปเลย
ชิป
บวกสองวันจ่วยๆวะ
การ์ดมินิเกมนั่นเอง มินิเกมก็คือผู้จั่วให้ถามคำถามผู้เล่นคนถัดไปอีกฝ่ายจะตอบอะไรก็ได้ก็คือห้ามตอบตรงคำถามนั่นเอง
โอเค ถามใครก็ได้ใช่ไหม
ถามใครก็ได้
โอเค มาถามกินได้ มาถามกินได้
จะถามที่โดนเนี่ย
มาถามกินได้
อ่ะ อ๊อฟเมื่อวานไปกับใครมา
โอ้โหเดินตลาดอยู่คนเดียวเดินตลาดอยู่คนเดียวเดินตลาดอยู่คนเดียวเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณยายเล่นเลยเลย มามามันมันก็ตอบ
คนเดียว
ถามเลย
ถูกไหม
ถูก
อาเจน
กูมีบัดดี้มาดิ
ไม่บอก
แย่ว่ะ
เป็นอย่าถ่วงมู
ใบต่อไปครับทุกคน มินิเกมเกมเมดูซ่าก็คือก้มหน้าปุ๊บถ้าเงยหน้าเจอกันก็คือเมดูซ่าแต่เราจะเปลี่ยนคำเมดูซ่าเป็นคำว่าซุมซอยตันนะทุกคนก้มหน้านับหนึ่งถึงสามถ้าใครหันหน้าเจอกันให้พูดว่าซุมซอยตันนะครับ หนึ่งสองสาม
ซุมซอยตันซุมซอยตัน
เฮ้ย
ไอ้โจ้ไอ้โจ้ดิ
มึงมึงบอกไป
บ่ได้บอก
โอเค
วันนั้นมาผู้เดียวเลย
อันนี้รอดไปแล้ว มึงพูดคนเดียว
พูดคนเดียวกินเลย
มี buddy ใช่ไหม
เดินเดินเดินมันมันจบบัดดี้ออกมาถึงรอบ หกคน
จนกว่าคนจะมี buddy ใหม่
ไปจับการได้ต่อไป
เฮ้ย
ก็โดนเรื่อยๆโดนเรื่อยๆ
เอาเอา
อุตส่าห์อุตส่าห์เร่งมาบังกันบังกันถือกันดิ
แต่กูเล่นเลยมันมันหันหน้าไม่พ้นว่า
มันหากูเลย
เอามาไป
อ่ะมินิเกม
อ่าเกมอีกแล้ว
เกมเซเว่นอัพเซเว่นอัพ
seven up ก็คือ seven up คือนับเลข กี่คำก็ได้แต่ไม่เกินสามก็คือหนึ่งสองอะไรเงี้ยแต่ถ้าโดนเลขเจ็ดหรือเลขที่คูณเจ็ดลงให้พูดคำว่าเออหารเจ็ดลง
เจ็ดลงตัว
ก็พูดว่า seven up
ใช่อย่างเช่นเจ็ดสิบสี่ยี่สิบเอ็ดอะไรเงี้ยก็คือ
แต่ถ้าเลขสิบเจ็ดก็ต้อง seven up
ครับ
โอเคไป
เล่นไหน
เลี่ยนใส่หัวแตก
อืม
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หก
seven up แปด
เก้าสิบ
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสาม seven up สาม seven up สาม seven up
กูจะกูจะไม่เป็น buddy กับตัวนี้
ปลาลอยกระเลียกตัวนี้นะ
ไม่ เราเลือกมันเลย
มันมีสิบสามนะมันต้องมีสิบสี่นะ
ใช่ไอ้ seven up มันเป็นตัวแถม
seven up ตัวแถม สมองคำนวณมาสำคัญแล้วคำนวณสิบสี่
ได้เพิ่นนั่น
กูว่ากูหลอดแล้วนะ
เอาเลยจอเลย ขอใจจะคิวติดตัวครับนักเต้น ไก่ย่างไก่ย่าง ผู้ชายเตรียมตัวแล้ว
เดี๋ยวก่อนให้คุณดูก่อนก็คือ การของพี่ขามเนี่ยก็คือเป็นนักเต้นไก่ย่าง
ผู้ชายเตรียม
เรารู้แล้วว่าต้องเต้นไก่ย่างก็คือกติกาคือใครลุกเต้นช้าสุดคือโดนนั่นก็คือ
ไอ้ไอ้ชูชู
ฮะ
เหมือนแรกไอ้มิสมดนตรี
เฮ้ยนี่แหละ
นี่
นี่ละ
ในฟิว
สบายสบาย
ตายไป
เอา
ราคาเลย
ยกดำกึบ
จวดต่อได้จวดต่อได้พี่
การโจมตีเดี่ยวนักชิม
อ่า
คุณต้องเลือกหนึ่งช็อตแต่ต้องดื่มแก้วคนอื่นหรือแก้วกลางตอน
โอ้โห
พระอาจารย์นั้นเริ่มมันเบ้า
เอ้า
เลือก
ถ้าได้ดื่มอย่างเงี้ย buddy ก็ต้องได้ดื่มด้วยดิ
ได้ดิ
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณต้องดื่ม
เลือกเลือกให้คนคนหนึ่งดื่มก็คือมัน
คุณต้องดื่มหนึ่งช็อตแต่ต้องดื่มแก้วคนอื่นไง
อ้าว
ไม่ต้องพูด
buddy ไม่ต้องพูด
ปากไอพี่ขามเลือกดื่มแก้วใคร
เอาเนี่ยถือว่าเป็นการประเดิม
ครับผม
เป็นการ
เฮ้ย
นี่
ยกแก้วนี้ละกัน
อ่า
ยกดำกึบว่าง
เฮ็ดเด้
บางงานมันง่ายนะบางครั้ง
เด้อเด้อเด้อ
พี่ขามครับ
ยกเหรอ
จับจับ
เกมดวลเกมสามพยางค์ คนจั่วเลือกดวลมาหนึ่งคนไปคิดสามพยางค์
อ่า ใครก็ได้ให้มันชนะเด้อ
ไอ้โจ
เฮ้ยใครมีการพนันใครมี
ผมมีการพนันครับ
เอาละ
มาผมพนันเลยผมพนันพี่ขามชนะห้า
พี่ขาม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 
ใครจะไปสู้อ่ะ
พี่ขามชนะห้าช็อต
แท่งแท่งสวน
อ่า
กูว่าโจชนะห้าช็อต
โอเค
ถ้าแสดงว่าถ้าฝั่งอ่าอ่าอ่าพี่ขามแพ้
โจ อ่า
ผมผมห้าช็อต
ห้าช็อต
สามคน
คนละห้า
ถ้าโจชนะผมเอ้ยเออถ้าพี่ขามชนะผมกินห้าช็อต
อ่าโอเคจัดไป
ลองโจด้วยนะ
มึงขึ้นลงสอดลาย
ลองโจด้วยไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่รวมไม่รวมผมเดิมเออหรือจะเอาด้วยป่ะ
เอาด้วยเปล่า
ไม่ เอา
เอาก็เดิมพันตัวเองไปเลย
บ่เดินอยู่มันมันดีอยู่แล้ว
มันดีอยู่แล้ว
เอาโจก็เดิมพันไปต่ออีกพี่ดิ
ผมมันบ่ได้ยกสะเพาแล้ว
มา เอามา
เดิมไปกูกระเสียตัว
ตั้งสติตั้งสติได้
กูเชื่อมัน
สามพยางค์
กูลงผิดฟัง
หนึ่งสองสามนาฬิกา
มะกอกน้ำ
มอเตอร์ไซค์
บักแอปเปิล
จักรยาน
อ่า กล้วยน้ำว้า
เอ้ยธรรมชาติ
สู้เขา
จะได้แล้วจะได้แล้ว
ยก
ห้าช็อต
เขาเห็นใจโตนะเนี่ยแต่ตัวเล่นผู้เดียวนะ
มึงบ่ป่านี้กูเลยดิบ่
ครับ
เอา
จะเล่นกู
แต่เขาก็กินหนึ่งช็อต
เลยบอกแล้วว่าไอ้เต้กูตอนซ้อมนะ
เอาดิหนึ่งสองสามสี่ห้า
พอดีเลย
สอง
ครับ
อ้าวกูแก้สงสัย
โมเมนต์โมเมนต์ อ๋อ
เสียพนันไปเรียบร้อย
ครับผม
โจจับฮะฮอนฮะ
การ์ดด่วน โอ้ย
เออ
อ่านอ่านอ่านเลย
คืออะไรคืออะไร
ด่วนก็คือ อ่าผู้จั่วเลือก เลือกคนดวนมาหนึ่งคนแล้วเติม เหล้าเต็มแก้ว เติมเหล้าเต็มแก้วใหญ่
โอเค
หนังตาที่แดงดีนะ
เฮ้ยแก้วใหญ่วะ
เราเราเอาเต็มเราไม่
แต่เราเอาครึ่ง
เอาครึ่ง
เราเอาครึ่งนะ
มันเปลือกมัน
เอาเอาหนึ่งส่วนสาม ไม่ไม่เอาครึ่งเอาหนึ่งส่วนสามจริงๆมันไม่น้ำแข็งครับมันกินยากมันไม่ใช่เราเป็นน้ำอมฤตน้ำอมฤตโอเค
ถ้าใครหมด แก้วช้ากว่าได้กินอีกครึ่งหนึ่ง
กูกลับ
กินอีกครึ่งนึงติ
บอลู
จังหวะด้วยโหดตัว
เพิ่มการพนันผมไปแล้วอ่ะเมื่อกี้ผมว่าจะพนัน
โอ้ย
อ่านกับบ่ถือกันไหน
พอดีเป๊ะ
แข่งขันดื่มพร้อมกันใครดื่มหมดแก้วช้ากว่าคนนั้นแพ้ผู้ชนะสามารถตั้งบทลงโทษให้ผู้แพ้ได้เช่นปั่นจิ้งหรีดหรือเลี้ยงขนมหนึ่งอย่าง
จะตั้งว่าผู้แพ้เห็นหยัง
อ๋อ นี่เด็กกับมันวาย
บทลงโทษ
ดื่มเพิ่มไปเลย
เขาจะเอาดื่มเพิ่ม
ใช่เนี่ย
ยังจะเอาอยู่เลย
เอาเอาเพิ่มอีกช็อตหนึ่ง
ญาติเอาเลือกไปเลย
เอาไหม
ได้เลย
เอ้ย
เลือกอัปเดต
เอาได้หมดเนอะ
เอาเลยเบิร์ด
เอาละในภาพนี้คือคล้องแขนด้วยนะ
ข้องแขน
คล้องคล้อง
คล้อง
คล้องแขน
ถนัดไหมถนัดไหม
เออถนัดเอาถนัดเอาถนัด
เห็นภาพนี้แล้ว
ใครหมดก่อนดูเลย
ลอยมากเลยป่ะ
อ่าเดี๋ยวให้สัญญาณฮะ
เฮ้ยมันเห็นทุกคนไหมเนี่ย
เห็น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 ผมเห็น
นับหนึ่งถึงถึงหนึ่งร้อย
โอ้
เอาไป
เอา
หนึ่งสอง
สอง
เฮ้ย
เอาหนึ่งสองใช่ไหม
ยังไม่ถึงสามมันแดกละ
สาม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 ก่อน
สามไปไหน
เอางี้เอางี้
ให้เขานับดิ
เอางี้ ให้พี่ขามเป็นคนตัดสินเลยว่าใครเป็นผู้ชนะ
โอเค
อ่ะ
เราจะรับให้
ไอ้ใครนับใครนับ
อ่ะหนึ่ง สอง
อ่ะ
สาม
โอ้ ออฟเตชนะ
โอ้ชนะคือเฮียคือ
กูยันแพ้แล้วกัน ตัวมาตัวมาด้วย
ไม่ยกอยู่ไง
เหลี่ยมเหลี่ยมเดี๋ยวนะ เหลี่ยมแล้วนี่เหลี่ยมแล้วนี่ แบบนี้เหลี่ยมเลย
เหลี่ยมยก
เร็ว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 
รถแดง
เอาเพิ่ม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 
แบบนี้เหลี่ยมละ
เพิ่มเพิ่ม
แบบนี้เหลี่ยมแล้วเนี่ย
เออ
เหลี่ยมล่ะ
อันนี้คือผมถูกลงโทษใช่ไหม
ใช่
ถูกลงโทษผมขอใช้การ์ดครับ
เฮ้ย
การป้องกันตัวเองครับ
เอาแต่
ไม่แต่อันนี้ต้องยกอันนี้ก่อน
ยกเหมือนเดิม
งั้น
คุณต้องยกอันนี้ก่อน
เดี๋ยวนะงั้นเทออกมาก่อน
เออเทออกมาก่อนแก้วหนึ่ง
อันนี้ไม่ถูกลงโทษแล้ว
เปียกเปียก
เออก็ยังดีปะ
เอาเอา
ไม่ถึงเหลี่ยมปะ ใส่จนเปียกปาก
เอาเอาเอาเร่ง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 ให้หน่อยฮะ มันฮ้อนฮะ
มาที่หลังดังคักเลย
เออคือดัดนะเกิด
โอ้
โอ้หัวสั่นเด่นๆเลยว่ะ
ก็เป็น
เสมอหักเอา
โอ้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  ใจเย็น
เสมอหักเอา
เบิ่งพาเนี่ย
เรา
ไปว่า
เราเราแรง
รอบใครรอบใครรอบต่อไป
ที่
พระขาม
ผู้บ่าครับ
เฮ้ยจะมาเหลือการหนีอยู่นะมึง
เออ
อันโคตรอันตรายกันเนี่ย
การยัง
การด่วนเลยล่ะ
อีกเยอะ
เอาบ่
ไว้แล้ว
กูอยากเจอวะกูอยากดวลวะ
เอา
อยากดวลกับเตียนวะ
เอา เอาไปนะ
อยากดวลกับ ดวลดวลกับอะไรเตียนบัต
เอา
มา มาอันเดียวกันอันเดียวกันอันเดียวกัน มา
มีสองเตะ
แบบกติกาแบบว่าเลย
ได้
ตาเบี้ยกัน
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใจได้ที่ตลาดเลย
เดี๋ยวขออนุญาตครับ
เออ
พี่บวชจริงจริง ได้บวชมาแท้
เก็บกดเก็บกด
เดี๋ยว
เก็บกด
เห็นยกเยอะๆคิดว่าแกจะเมาแล้วแต่แกยังแบบอยากดวลกับออฟเตด
เออ
แสดงว่าแกไม่เมา
ได้ที่
เออได้ที่ละได้ที่ละ
ไป
ได้ที่นั่งเนี่ย
ไปไปไป
เครื่องหมี
ซ้ำกันปะเดี๋ยวจะมาซ้ำกันเอาตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวผม
อ้าวข้องแขนครับพี่น้อง
ข้องแขนเดี๋ยวมาร์คผมจะตัดสินให้
ใครบอกมันเชิญกูมากินนะครับเนาะ
เฮ้ย
ไอ้ขามว่างบอกมานะ
เอา
สิงสิงเหล้าขาวเจอสิงเหล้าขาว
ว่า
อย่าไปมาป่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้พร้อมทุกไอ้พร้อม
กูต้องหายใจเลยว่ามันดิ
จำชื่อผมไว้ครับจำชื่อผมไว้ศักดิ์สิทธร
เอาละโคตรเดือด
ออกจากผ่าเรือมา
จำชื่อผมไว้
เอา
เฮ้ยผ่าดำสูได้ซักแท้
หนึ่ง สองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เปียกเลยว่ะ
ปักนี่ได้ดีบ้างเลย เจ้าเจ้าไง
มันหัวมันหัว
เกือบเกือบเกือบอีก
มันคือหลายแต่คู่บา
เอ้า
โอ้เรื่องเทศขาดเรื่องนี้
เฮ้ย
อ่าหมดหมดหมดแก้วหมดแก้ว
แก้วฮะ
มึงให้กูใส่ item มึงจะให้กูใช้ item หรือเปล่า
เอาอีกป่ะ แก้มือมาแก้มือมา
จะมาแก่นะกูแก่ชงกันแล้วตอนนี้
โอ้ยหลวงหลวงพี่แล้วชอบเลยเนี่ย
เฮ้ย
กูต้องลุกมานั่งไม่ได้วะ
ใส่นิสัยเก่านะ
เอา
เนี่ยเอานิสัยเก่ามาใส่
อ่าโอเค
อ่าโอเคนะ
โอ้โหผ้าขาวแล้วบ้าจ่าศักดิ์สิทธิ์
ขวดเร็วอ่ะเมื่อกี้เรากิน
บ้าจ่าศักดิ์สิทธิ์
ผมขอเปิดให้เพื่อเอ้ยเดี๋ยวให้แขกรับเชิญเปิดให้ใบสุดท้ายเป็นกิตติมศักดิ์
ต้องเปิดดอก
เปิดว่าเป็นใบอะไรนะครับเพราะว่าถ้าโดนระเบิดแก้วที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือเขาต้องกิน
หนึ่ง สอง
โอ้โห
ผมขอ
ไม่
ถุง ถุงมา
เอาดิถุงนั่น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 
เอา เอางี้ดีกว่า
ผมจะพยายามกินให้หมด
โอ้ถ้าเขาตั้งใจ
โอเคเขามีความตั้งใจสูง
เพราะตัวนี้ได้มีความตั้งใจแล้ว
อย่าห้ามอย่าห้าม
บ่มีบ่ได้
เมื่อกี้คุยบอกว่าแค่สอง เมื่อกี้คุยบอกว่าแค่สองช็อตดิ
เออ
แต่เขาเขาตั้งใจ
เขาจะหมดแก้ว
โอเค
ไม่มีอะไรห้ามได้
เห็นความตั้งใจ
เห็นความพยายาม
เขาบ่สามารถที่สิ ไปลบ
เอาตามตัวก็ได้
จักอะ
อันนี้เพื่อ คนดูทุกคนพี่พี่ เอฟ ซี ที่มาดูวัน
นี่
สมกับชื่อเกมจริงเลย
สปิริตแด๊ก
สปิริต
ผมจะกิน ได้เท่าที่ผมกินได้
มันคือกันสวมนะ
กูนึกว่าจะกินให้เบิร์ด
เกือบหลอยแล้ว
แม่ว่าเท่เลย เพื่อทุกคนผมไปกินตอนนี้ผมกิน
กูนึกว่าผมจะกินให้หมดนะเกือบหลอด
มาโอ้คือหอยโหดีนะปะ
มันจะมาฟงออกห่าง
ไม่ว่าดิแหละ
แต่พอไหมแต่ผมจะทำเต็มที่เพื่อคนดูทุกคน
สปิริตสปิริตสปิริตให้กำลังใจโจนะครับ
โจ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 ตาจุลาเป็นยาวิเศษ
ออกแน่เรื่องเดชวิลิตเดชา
ไม่ต้องเก่งข้ามาตาลาลา
ฮ่าเฮ้
เอาจะมือเพื่อกันตัวธรรมใจครับ โอเค
มา
เมื่อกี้โจคนเดียวทำเพื่อคนดูไปแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบเลยนะวันนี้ขอบคุณพี่มะขามด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่มะขามครับขอบคุณครับ
ขอบคุณสถานที่อันนี้คือ
บ้าน
บ้านสวนพี่โอม
ใช่
บ้านสวน
เรามาแบบบ่อยมากนะครับทั้งคลิปสั้น
ครับ
ทั้งคลิป YouTube นะครับทั้งคลิปอ่าซอยตันมิวสิกทาง TikTok ที่เรามาร้องเพลง
มาถ่ายคลิปเพราะเปลืองไก่แล้วอีก
นี่คือจบนี่เราจะกินต้มไก่อีก
จะกินต้มไก่อีก
โอเค
เปลืองคอเปลืองพัก
วันนี้ก็วาจาใดหรือพฤติกรรมใดที่ล่อแหลมก็ขออภัยด้วย
ขออภัยด้วย
ไม่เหมาะสม
ว่า
ด้วย
มันก็อาจจะขาดสติไปบ้าง
เออเฮาเฮฮะ
แต่พระอาจารย์ที่ขาดสตินี่มันคือ
เออไม่เป็นไรคนดูเขาคงเข้าใจเราแหละในช่องเขานะครับ
ใช่ชอบชอบชอบ
เราทำเพื่อคนดูอีกสักหนึ่งครั้งชนแก้วกันหน่อย
เชิญ
โอเค
สุดท้ายแล้ว
ห้าไหห้าไห
กุ๊บ
ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอฝาก
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
ให้กับซุมซอยตันขอบคุณครับ
แชร์
แชร์แชร์